ก็วันนี้ เหมือนจะเป็นการเปิด ฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกแล้วเนาะก็แมตช์แรกของฤดูกาลนะ Battle of Manchester นะครับ ก็คือ Community Shield Man City กับ Man U ซึ่งถ้าว่ากันตามราคาต่อรองเนี่ยโอ้แมนซิตี้ต่อหนึ่งลูกนะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า สร้างความได้เปรียบในแมตช์นี้ได้พอสมควร หรือว่าคนส่วนใหญ่มองว่าแมนยูน่าจะสู้แมนซิตี้ไม่ได้แน่ๆในแมตช์เนี้ยนะ ซึ่งแมนซิตี้ก็จะใช้ผู้เล่น เด็กผสมชุดใหญ่นะครับ เป็นตัวจริงผสมตัวสำรอง แล้วก็น่าจะพักผู้เล่นหลายๆ คนไว้ด้วยเหมือนกัน หรืออาจจะเพิ่งกลับมาเข้าแคมป์แล้วก็อาจจะยังไม่ฟิตครึ่งหลังก็น่าจะได้เห็นการสลับสับเปลี่ยนผู้เล่นแบบ เยอะแยะหลายคนหลายตำแหน่งอะไรเงี้ยแมนซิตี้น่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับ ก็เป็นโกเนี่ยสเตฟานออเตกาแบ็คขวาน่าจะใช้ริโก้ลูอิสเซนเตอร์คู่น่าจะเป็นอาคานยี่กับลูเวนดีแอสนะครับ แล้วก็แบ็คซ้ายเนี่ยก็เป็นกวาดิโอเชื่อมเกม 2 คนตรงกลางอ่ะ เหมือนจะเป็นกลางรับ แต่ก็น่าจะไม่เชิงรับเท่าไหร่ ก็น่าจะเป็นโควาซิชกับเควินเดอบรอยน์ ริมเส้นด้านซ้ายเป็นแจ็คกิลิต ริมเส้นด้านขวาเป็นออสการ์บ๊อบนะครับ แล้วก็หน้าต่ำเนี่ยหรือว่าตัวเชื่อมเกมตัวอิสระจะเป็นแบร์นาโดซิลวา แล้วก็หน้าเป้าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์คิดว่าดูจากแผนการเล่นเนี่ยคิดว่าแมนซิตี้ก็น่าจะไม่จริงจังอะไรเท่าไหร่นะครับเนื่องด้วยนักเตะเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติ แล้วก็ยังไม่ฟิตเพิ่งมาเข้าซ้อม น่าจะเน้นที่ระบบซะมากกว่า ส่วนแมนยูเนี่ยก็มีข่าวร้ายตั้งแต่ยังไม่เปิดฤดูกาลแล้วก็คือลาสมุทฮอยลุนแล้วก็โยโรที่บาดเจ็บคนละ 3 เดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ซึ่งวันนี้แมนยูก็มาในแผน 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับ โกก็เป็นโอนาน่า แบ็คขวาใช้ดาโล แบ็คซ้ายเนี่ยเป็นลุคชอ เซนเตอร์เป็นไลซันโดมาติเนสยืนคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟนะ ตรงกลาง 2 คนก็เป็นคาซิมิโร่กับคอบบี้เมนู เพลย์เมเกอร์เป็นบรูโน่ ฟ r นังเดส ปีกขวาเป็นอามัดเดียโลปีกซ้ายเป็นรัชฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าเป็นเจดอนซานโช คิดว่าวันนี้แมนยูน่าจะสลับเล่นกันระหว่างซานโชกับแรชฟอร์ด สองคนเนี้ย จะสลับกันเป็นกองหน้า กองหน้าถ้าในจังหวะที่ซานโชยืนเนี่ยก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ false nine ส่วนในจังหวะที่แรชฟอร์ดยืนเนี่ยก็จะเป็นกองหน้าในสไตล์ striker นะครับก็ ไม่รู้ว่าจะมี Impact กับทีมสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ 2 คนนี้นะ แต่ก็ถ้าดูจากช่วง pre-season เนี่ยเหมือนกับแรชฟอร์ดเนี่ยจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะจากการเข้ามา ฝึกสอนโดยตรงของลุยส์ฟานนิสเตลรอยนะครับดูจะให้บอลง่ายขึ้นแล้วก็ห่วงบอลน้อยลงอะไรเงี้ยวันนี้คิดว่าแมนยูก็น่าจะเป็นไปในทางลองระบบเหมือนกับแมนซิตี้เหมือนกัน นักเตะตัวหลักๆอ่ะเพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติ ก็น่าจะยังไม่ค่อยฟิต แล้วก็ ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเล่นน่ะ ทั้งสองทีมน่าจะเล่นกันเต็มที่แหละ ตั้งใจจะเอาชนะหรือว่ายังไงก็ได้ให้แพ้ยากที่สุดกันทั้งคู่นะครับ งั้นบอลคู่เนี่ยผมมองว่าน่าจะออกได้ 2 หน้า 3 หน้าเลยแหละ ไม่ว่าใครจะชนะเสมอ อะไรเนี่ยมีโอกาสออกได้หมดเลย ไม่ใช่ว่าแมนซิตี้เนี่ยจะได้เปรียบแมนยูแบบเต็มที่นะ ซึ่งถ้าเทียบตัวผู้เล่นของทั้งสองฝั่งแล้วอ่ะดูเหมือนว่าแมนยูเนี่ย จะมีความพร้อมมากกว่าแมนซิตี้ในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับแมนซิตี้วันนี้ยังไม่มีโรดี้เลย ไม่รู้ว่าโรดี้จะได้ลงหรือเปล่าวันนี้ เพิ่ง พาสเปนได้แชมป์ไปนะครับ อาจจะยังไม่ได้กลับมาจากแคมป์ทีมชาติเลยก็ได้ หรือว่ายังไม่ได้กลับมาจากการพักผ่อน ส่วนการเจอกันของคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นไปทางฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยที่จะดูเหนือกว่าแมนยูอยู่นิดๆ แต่ว่าแมตช์ล่าสุดนะครับในรายการ FA คัพแมนยูก็ชนะแมนซิตี้มานะ แล้วก็เหมือนว่า ช่องว่างระหว่างแมนยูกับแมนซิตี้เนี่ยมันจะ มีความห่างกันที่น้อยลงน้อยลงน้อยลงครับแมนยูก็กระเถิบเข้าใกล้แมนซิตี้ทีละนิดทีละนิด คิดว่าแมตช์เนี้ยน่าจะออกมาสูสี แล้วก็มีโอกาสที่บอลจะออกได้ 3 หน้าไม่ว่าแมนยูหรือแมนซิตี้อ่ะมีโอกาสชนะด้วยกันทั้งคู่ ส่วนเปอร์เซ็นต์เสมอเนี่ยผมว่ามีน้อย ถ้าใครได้เปรียบกว่าให้แมนซิตี้มีโอกาสชนะสัก 60%แล้วแมนยูมีโอกาสชนะสัก 40%แล้วกัน สกอร์ไม่น่าขาดสัก 1-0 2-1 ประมาณนี้แหละ